รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เกมแจกรถ Presented by Mitsubishi Motors
เอาล่ะคำถามเนี่ยบอกเลยว่า spoil พวกคุณมากๆเลยนะฮะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปิน
ว้าว อ่า
โดยเฉพาะศิลปินที่ทำยอดขายหนึ่งล้านตลับ
โอ้
อ่ะเท้าความแบบนี้แล้วกันสมัยนี้เนี่ยซิงเกิลที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเราว่ากันที่หนึ่งร้อยล้านวิว
ครับผม
ก็เท่ากับสมัยก่อนเรียกว่าล้านตลับ
อ่า
แต่สมัยก่อนเนี่ยเป็นเทปคาสเซ็ต
ครับผม
ออกมาทั้งอัลบั้มเลย ศิลปินคนไหนที่ดังมากฮิตมากเนี่ยก็จะทำให้อัลบั้มของเขาเนี่ยมียอดขายถึงหนึ่งล้านตลับนี่คือปรากฏการณ์ในวงการเพลงที่เกิดขึ้นในยุคประมาณสักทศวรรษที่แปดสิบ เก้าสิบอะไรประมาณนี้นะครับ คำถามก็คือว่าศิลปินคนใดในสี่ตัวเลือกดังต่อไปนี้ ทำยอดขายอัลบั้มได้หนึ่งล้านตลับก่อนกัน
อืม
เอาละฮะอันดับก่อนหลังในการที่แตะหนึ่งล้านตลับ
ครับ
สี่ตัวเลือกในหัวเว่ยมีเดียแพด เอ็ม หก ครับในมือสาวๆเริ่มต้นจาก โบสุนิตา
อ่า
อ่าตัวเลือกที่สองครับคริสติน่าอากิล่า
อ่า
ตัวเลือกที่สามครับ ฟันดีฟันเด่นอันดับสามครับและสุดท้ายอันดับสี่ครับ ทาทายังอ่
อ่
โอ้
า
า
โอ้โอ้
ผมบอกแบบนี้เลยว่า
เอ
พี่โบสุนิตาพี่ตินาพี่ทาทายังในสามอัลบั้มนี่ผมเคยทำเบื้องหลังด้วยนะ
เอาละครับ
เมื่อก่อนผมเป็นพนักงานที่แกรมมี่
โอ้
ส่วนฟันดีฟันเด่นแฟนนรกนี่ผมไม่เคยเกี่ยวข้องเลยอยู่คนละค่ายกันเอาละฮะสี่ศิลปินนะฮะ
ครับผม
ทั้งหมดนี้เคยมีผลงานระดับหนึ่งล้านตลับ แต่ใครหนึ่งล้านตลับก่อนกันเรียงลำดับจากก่อนไปหาหลังนะครับ ก่อนกันเนี่ยคนแรกเนี่ยเอาไว้ซ้ายมือ
ครับผม
แล้วก็ลดหลั่นอันดับสองลำดับสามลำดับสี่มา และคุณมีเวลาจัดการเรื่องนี้ในสามสิบวินาทีพร้อมนะครับ
ครับผม
จับเวลาครับ
พี่ตินามาหน้าสุดเลยครับ
อ่าสลับกับโบสุนิตาครับโอเค
พี่โบแทนพิธาทาครับ
อ่าพี่โบแทนพี่ทาทาครับ
โอเคเอาละฮะตอนนี้
อ่านี่เลยครับอันนี้เลยครับ
เท่านี้เลยนะฮะ
เท่านี้เลยครับ
โอเคคุณเหลือเวลาอีกสิบห้าวินาทีฮะ
อย่าเต้น
โอ้โห ชิวๆสบายๆ
ชดเชยการที่ไม่ทำอะไร
เอาละคุณยังเหลืออีกสิบวินาทีนะฮะตัดสินใจดีๆตอนนี้อันดับหนึ่งตินาทาทาฝันดีฝันเด่นและโบสุนิตาและตอนนี้คุณเหลือสามวินาทีสุดท้ายไม่เปลี่ยนใจนะฮะ
เอ
หมดเวลาครับ แหมพอบทจะสลับแล้วก็โอ้โหใช้กันไม่ถึงห้าวินาที เอาละจึงได้สี่อันดับที่คุณเชื่อว่าเป็นศิลปินที่ ทำยอดขายทะลุหนึ่งล้านตลับก่อนการเริ่มต้นจากพิตินาคริสตินาอากิล่า มาที่ทาทายัง ฝันดีฝันเด่นไปอันดับสามและโบสุนิตาไปอันดับสี่ และที่คุณตอบมานั้นมัน
เอาอีกแล้ว
มันทำไม มันเป็นคำตอบที่
ผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วช่วย
มัน <laughs> ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันโอเคมันผิดนะโอ้โห แต่ข่าวดีก็คือว่า สี่ตำแหน่งที่คุณเรียงมานั้น มันถูกแล้วสองตำแหน่ง
นั่นไงนั่นไง
อ๋อ
มันถูกแล้วสองตำแหน่งแปลว่าคุณจะต้องเก็บสองตำแหน่งนั้นไว้อย่าไปยุ่งกับมันแล้วสลับอีกแค่สองตำแหน่งเท่านั้น
ครับผม อ่าตำแหน่งไหนล่ะ
เอาล่ะและคุณมีเวลาอีกแค่สิบห้าวินาทีในการจัดการมันนะครับ
ครับผม
เพราะนั้นไปเลยครับ
ตรงไหนดีวะ
เร็วครับ
อ่ะ
สลับสองตำแหน่ง
ได้ครับสลับที่ทาทากับฝันดีฝันเด่นครับ
เอาละ แค่นี้เลย
ครับผม
คุณยังมีเวลาอีกห้าวินาทีนะครับ
ได้แล้วครับ
พอใจนะฮะ
ครับผม
หมดเวลาครับ จึงกลายเป็นอันดับใหม่อันดับหนึ่งยังเป็นพี่คริสติน่าอากีล่า
ครับผม
แต่ฝันดีฝันเด่นมาเป็นอันดับสอง ทาทายังอันดับสามและโบสุนิตาไปอันดับที่สี่นะครับ ผมย้ำอีกทีถ้าคุณตอบถูก และถ้านี่คือกุญแจที่ใช่ มิตซูบิชิมิราจเป็นของคุณทันทีแต่ถ้าไม่ใช่จบตรงนี้เลยนะฮะ
ครับผม
ชะตากรรมเดียวกับสมาชิกวงของคุณ
<laughs>
นั่นก็คือ <laughs> เก้งกับตุ้ยนะฮะ ซึ่งยืนรอหน้าสตูอยู่แล้วโบกแท็กซี่รอรถอยู่แล้วนะฮะโอเคแล้วที่คุณตอบมานั้นมันทำไม มันทำไม มัน มันเป็นคำตอบที่ มัน มัน มันเป็นคำตอบที่มันถูกต้องครับโอ้โห เอาแล้วเอาแล้วคุณตอบถูกเลยฮะโอ้โหเราจะมาดูกัน
ตายแล้ว
เราจะมาดูกันครับที่คุณตอบนะฮะนี่ก็คือศิลปินระดับหนึ่งล้านตลับทั้งสี่ศิลปินเลยนะฮะ
ครับผม
เราจะมาดูลำดับการแตะหนึ่งล้านตลับก่อนเริ่มจากพี่คริสติน่าอากิล่า
อ่า
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ครับ
สามสิบสาม
อัลบั้มไหนอัลบั้มไหน
นินจา
อัลบั้มนินจาอ่านินจาร้องได้ไหมฮะแปลกจริงๆเลยก็อยู่ไปดีๆเดี๋ยวผุบเดี๋ยวโผล่เดี๋ยวก็โดเดี๋ยวเดเดี๋ยวเหี่ยวเดี๋ยวผุบไม่ใช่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 โอเคเดี๋ยวผุบเดี๋ยวก็โผล่นี่นะฮะ
นินจา ใช่ป่ะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผูกเดี๋ยวโผ เดี๋ยวโผเดี๋ยวผูเดี๋ยว ไม่ใช่ ครับผม
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสามอ่ามาก่อนเลยหลังจากนั้นฝันดีฝันเด่น
ฝันดีฝันเด่นนะครับ
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
อ่า
อัลบั้มออกฤทธิ์หัวก็ยังไม่ล้านก็ยังไม่โล้นยังไม่เหน่ง
ทุกยังไม่ล้านก็ยังไม่โล้นก็ยังไม่เหน่ง
อ่าโอเคปีสามสิบเจ็ดโอ้โหดักแก่มากอันนี้เป็นคำถามดักแก่มากอันดับสาม ทาทายังปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โอ้โอ้โอ้โอ
โอ้โอ้ย้น่ากลัวจัง
ยโอ้โอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้โอ้ยเจ็บเจ็บที่ใจฉันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละโอ้ยกันโอเค
คนละ คนละวงครับคนละวง
อัลบั้มทาทายังอามิตาทาทายัง
ครับผม ครับ
กางเกงป่องป่องเสื้อโซนิกหัวทรงสับปะรด
อ่ากางเกงทาทา
ตืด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  สี่สาวยืนงงเลย ยืนงงเลยนี่อย่าว่าแต่เกิดเลยยังไม่ตายจากชาติที่แล้วไปบอกเลย อมิตาไทยยังปีสามแปดถ้าเกิดว่าถ้าเกิดปีนั้นก็ต้องอายุประมาณยี่สิบห้าปีนี้
อ่าครับ
และสุดท้ายโบสุนิตาปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
อืมโอ้ปีเดียว
อ่าอัลบั้มชุดแรกเลยฉันรู้เธอมีอดีตในใจอะไรอย่างงี้ <laughs> เอาละฮะแม่คิดถึงเพลงเหล่านี้จังเลย
ครับผม
นี่ก็คือสี่ศิลปินระดับหนึ่งล้านตลับ
วัยรุ่นยุค เก้าสิบ มาย้อนเวลากันหน่อยค่ะ ในสมัยที่ศิลปินยังออกผลงานเพลงเป็นอัลบั้ม มีนักร้องที่มีเพลงดัง ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ทะลุล้านตลับกันมากมาย มาดูกันค่ะว่าใครมียอดขายอัลบั้มล้านตลับก่อนกัน อันดับที่หนึ่งเป็นของคริสติน่าอากิล่าที่ออกอัลบั้มแรกชื่อนินจากับเพลงนินจาเดียวผุบเดียวโผล่เมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม และทำยอดขายอัลบั้มได้เกือบ สอง ล้านตลับในเวลาเพียง หนึ่ง เดือนครึ่งเท่านั้น อีก สี่ ปีต่อมาเป็นคิวของนักร้องดูโอฝาแฝดในตำนานอย่างฝันดีและฝันเด่นที่ออกอัลบั้มแรกชื่อออกฤทธิ์ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ก็ทำยอดขายล้านตลับกันเลยทีเดียวอันดับที่สามเป็นเพลงของสาวน้อยมหัศจรรย์กับอมิตาทาทายังที่สร้างสถิติศิลปินล้านตลับที่อายุน้อยที่สุดด้วยอายุ สิบห้า ปีในตอนนั้นกับอัลบั้มอมิตาทาทายังเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด กับเพลงอมตะอย่างโอ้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 ยน่ากลัวจังเลยฉันต้องกลัวฉันต้องกลัวหรือเปล่าโอ้โหกลัวจังเลยค่ะคุณผู้ชมอันดับสุดท้ายคือสาวเสียงหวานทรงพลังอย่างโบสุนิตาที่ออกอัลบั้มแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ชื่อว่าโบก็สร้างปรากฏการณ์ล้านตลับภายในเวลา ยี่สิบแปด วันกับเพลงยอดฮิตอย่างเพลงฉันรู้เธอมีอดีตในใจโอ้โห พูดแล้วก็คิดถึงเดี๋ยวขอไปเปิดเทปฟังก่อนนะคะอุ้ยไม่ต้องบอกก็รู้นะคะว่าโบโบเนี่ยเกิดยุคไหน
บอกเลยว่านี่เป็นการตอบคำถามที่สมศักดิ์ศรีมาก
ครับผม
คุณเป็นศิลปินอยู่ในวงการเพลงไทยถ้าคุณตอบข้อนี้ไม่ได้นี่โอ้โหถือว่าความรู้ในวงการในงานการที่คุณทำนี่ถือว่าแต่วันนี้
แย่มาก
ยอดเยี่ยมมาก
โอ้ครับผม
และคุณอาจจะได้รถยนต์ Mitsubishi Mirage กลับบ้าน ถ้านี่คือกุญแจที่ใช่มันไม่มีใครไปแตะต้องเลยคุณก็เห็นถูกไหมฮะคุณเลือกมาเองเพราะฉะนั้น
ครับผม
ไปที่ Mitsubishi Mirage เลยครับ
ได้เลยครับ ดูเลยดูเลย
เลย อ๋อตุลจะเป็นหน้าที่สตาร์ทใช่ไหมฮะ เป็นคนขับนะมาเชิญครับ เอาละใจเย็นๆเป็นยังไง บรรยากาศในห้องโดยสารของ Mitsubishi Mirage
โอ้ย สบายนะครับ
สบายนะเข้าไปดูมันไม่ได้เล็กอย่างที่คิดเลยนะ
เยี่ยมเลยฮะ
โอเคอ่ะเอากุญแจวางไว้ข้างๆเลยครับ โอเค ทีนี้ เหยียบเบรกครับ
นะปุ่มสตาร์ทตรงไหนนะ
เหยียบเบรก
เหยียบเบรก
แล้วก็เอานิ้วมารอที่ปุ่มนี้อย่าเพิ่งกดนะฮะ
นะ
ผมนับหนึ่ง สอง สามกดปุ่มเลยนะฮะถ้ามันสตาร์ทติดชึ่งมันเป็นของคุณทันที
อ่า
โอเค พร้อมนะฮะ เอาละคุณผู้ชมฮะโดยว่าแฟนเพลงของเพลงกาวฮะลุ้นให้รถคันนี้เป็นของเขานะครับแล้วผมจะนับหนึ่ง
<laughs>
สองสตาร์ทครับ
ยา <laughs> ยา
โอ้โหไม่ใช่ฮะ
โอ้
คุณเลือกกุญแจไม่ถูกฮะโอ้โหน่าเสียดายมากเลย
อ่า
ทิ้งไปโดนเกียร์อะไรปะเนี่ย
แต่ว่า ในฐานะที่คุณตอบถูกคุณยังอยู่ในเกมนี้
อ่า
อ๋อ
อ่าคุณยังได้มีโอกาสลุ้นกันต่อไปไปต่อเลยครับ
ครับผม ลุยเลยครับ
เอาล่ะเรามาเริ่มต้นกันใหม่
ครับผม
สถานการณ์ตอนนี้นะครับสองหนุ่มติ๊กกับตุลจากวงเพลกาวนะครับตอบคำถามถูกเข้าไปสตาร์ทรถมิตซูบิชิมิราจปรากฏว่าไม่ใช่กุญแจของ
ได้ครับ
ครับผม
รถคันนี้นั่นก็หมายว่าตอนนี้กุญแจดอกนี้คุณต้องตัดสินใจครับเหลือรถยนต์มิตซูบิชิอีกสี่คันก็คือมิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ตมิตซูบิชิเอ็กซ์แพนเดอร์ครอสมิตซูบิชิไทรทันและมิตซูบิชิแอททราจคุณต้องทายครับคุณจะต้องเลือกว่ากุญแจดอกนี้เป็นของรถคันไหน
ครับผม
อ่าปรึกษากันเลยฮะนี่สำคัญมาก
เอาไหนดีครับ
เนี่ยถัดๆมาเลย
อ่าโอเคฮะ
ชัวร์
ก็
คันไหนครับ
ปาเจโร่สปอร์ตครับ
คิดว่าเป็นของ Mitsubishi Pajero Sport แน่นอน
ครับผม
ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเดาว่าเป็นสามคันกลางนี่คำถามตัวเลือกนี่ตั้งห้าตัวเลือกแบบเต็มแม็กเลยนะฮะ
โอเคฮะลองดูครับ
โอเค ขอให้โชคดีครับอ่ามาทางนี้มาทางนี้โอเคยืดเส้นยืดสายกันหน่อยมา
<laughs>
ขอให้แค่ตอบถูกเท่านั้นคุณจะยังอยู่ในเกมอยู่เรื่อยๆโบโบคำถามว่าไง
ได้เลยครับ
มันเป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพาสปอร์ต
อ๋อ
อ่าพวกคุณน่าจะได้มีโอกาสเดินทางกันบ้าง
ครับผมครับ
โอเคคำถามก็คือว่า พาสปอร์ตของประเทศใดทรงอิทธิพลมากกว่ากัน ความหมายก็คือ คนที่ถือพาสปอร์ตประเทศนั้นๆสามารถเข้าประเทศอื่นๆได้โดยไม่ต้องขอวีซ่าในจำนวนประเทศได้มากกว่ากันอ่านั่นคือความหมายของความทรงอิทธิพลของพาสปอร์ตอย่างประเทศไทยเราก็จะมีประเทศที่เราสามารถถือพาสปอร์ตเข้าเลยโดยไม่ต้องขอวีซ่า อ่ะเกาหลีใต้ ญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้ฮะ
ครับผม
ซึ่งจำนวนประเทศที่เราสามารถถือพาสปอร์ตนี้เข้าไปโดยไม่ต้องขอวีซ่าแต่ละประเทศก็จะมีมากน้อยไม่เท่ากันห้าตัวเลือกที่หัวเว่ย MediaPad เอ็ม หก ในมือสาวๆเริ่มต้นจาก สิงคโปร์ครับ ตัวเลือกที่สองครับ สหรัฐอเมริกาตัวเลือกที่สาม ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
ตัวเลือกที่สี่ครับ ญี่ปุ่นครับและตัวเลือกสุดท้ายเยอรมัน ห้าประเทศนี้ให้คุณเรียงลำดับพาสปอร์ตที่ทรงอิทธิพลถือเข้าไปในประเทศอื่นโดยไม่ต้องขอวีซ่ามากที่สุดอยู่ซ้ายมือนะครับ
ครับผม
น้อยที่สุดอยู่ขวามือและในสามสิบวินาทีคุณต้องสลับนะฮะ
ครับ
ครับผม
คุณจะมายืนตะลึงอึ้งช็อกไม่ได้นะฮะไม่
ผมครับ
ครับผม
ได้นะฮะผมถือว่าผมปรับแพ้เลยนะฮะ
ครับผม
โอเคเพราะนั้นคุณพร้อมนะครับ
ครับ
และคุณมีเวลาจัดการมันสามสิบวินาทีครับเร็วไป
ได้เลยครับสหรัฐครับ
สหรัฐแทนสิงคโปร์ก่อนเลยครับ
แล้วก็เอ่อเยอรมันครับมาแทนสิงคโปร์ครับ
อ่าเยอรมันเป็นอันดับสองดีครับโอเค
แล้วก็ อ่าผมเท่านี้เลยครับ
เท่านี้เลยนะฮะคุณยังเหลืออีกประมาณสิบห้าวินาทีเลยนะฮะตุลอยากแก้ไขอะไรไหมฮะ
แก้ไหมครับ
ว่าผมว่าไม่อยากแก้อะไรทั้งนั้นแล้วครับ
โอเคคุณเหลืออีกสิบวินาทีครับยังมีเวลาครับ
เยอรมันเฉียบมันทางนี้นิดนึงครับ
อ่าโอเค เล่นอะไรหมดเวลา เล่นอะไรของแก
ช่องไฟมันไม่เคยดี
อ๋อสาวๆก็ตกใจนึกว่าจะสลับหรือเปล่าอ๋อยืนเบี้ยว
ช่องไฟครับยืนเดียวครับ
ยืนเบี้ยวโอเค เอาละเราจึงได้ห้าประเทศ ที่พวกคุณเรียงแล้วว่านี่น่าจะเป็นประเทศทรงอิทธิพลที่สามารถถือพาสปอร์ตของประเทศนี้
ครับ
และเดินเข้าประเทศไหนก็ได้แบบไม่ต้องขอวีซ่าเริ่มต้นจากสหรัฐอเมริกา อันดับสองคุณเชื่อว่าเป็นเยอรมันอันดับสามเป็นออสเตรเลียอันดับสี่ญี่ปุ่นและอันดับห้าสิงคโปร์ ถ้าคุณตอบถูก เข้าไปสตาร์ทมิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ตแล้วถ้าเกิดนี่เป็นกุญแจที่ใช่ของมันขับไปรับเพื่อนอีกสองคนเลยนะฮะ
อ่าได้ครับโหรับได้เยอะเลยครับคันนี้
โอเคโอ้ด้านหลังใส่เครื่องดนตรีได้อีกมาเพราะนั้น
ใช่ครับ
ที่คุณตอบมานั้นมันทำไม มันเป็นคำตอบที่ แล้วมัน
ถูกต้อง
มัน มันทำไม มันทำไม มัน ผิดนะฮะโอ้ ข่าวดีครับมันไม่ถูกเลยสักตำแหน่งเดียวฮะ
ดู
ที่ผมบอกว่าข่าวดีก็คือว่าเปิดโอกาสให้คุณแก้ใหม่อย่างอิสระเสรีเลย
โด
เกิดบอกว่าถูกสองตำแหน่งนี้อาจจะสับสนกว่าเดิม
อ่าครับผม
อ่ามันไม่ถูกเลยนะครับเพราะนั้น ตัดสินใจอีกทีครับทุกอย่างต้องไม่อยู่ตำแหน่งเดิมเลย
ครับผม
และคุณมีสิบห้าวินาทีสุดท้ายเพื่อนคุณอีกสองคนรอนั่งปาเจโร่อยู่นะฮะโอเค
ได้ครับ
และสิบห้าวินาทีสุดท้ายมาแล้วครับจับเวลา
เอ่อเยอรมันกับอเมริกาครับ
โอเคมาสอง
เพิ่มแล้วก็ออสเตรเลียมาแทนสิงคโปร์ครับแล้วก็
โอเค ญี่ปุ่นไปไหนครับญี่ปุ่นจะไปไหน
ญี่ปุ่นกับสิงคโปร์ครับสลับกันครับ
โอเคเอาละตอนนี้เหลือห้าวินาทีครับทุกอย่างเปลี่ยนตำแหน่งแล้วครับและตอนนี้หมดเวลาครับเอาแล้ว ตอนนี้อันดับเปลี่ยนไปหมดเพราะว่าการตอบครั้งแรกไม่ถูกเลยนะครับเริ่มต้นจากเยอรมันก่อน
ครับ
หลังจากนั้นเป็นสหรัฐอเมริกา มาที่ญี่ปุ่นไปที่สิงคโปร์และสุดท้ายออสเตรเลียนี่เป็นโอกาสสุดท้ายของพวกคุณครับ ถ้าตอบถูกคุณยังได้สตาร์ทรถคันนี้ Mitsubishi Pajero Sport ตอบผิดนะฮะ เพื่อนคุณโบกแท็กซี่รอละ
<laughs> ลองแล้วครับลอง
โอเคครับ
กลับบ้านอย่างสงบนะฮะ
สบายใจ
และที่คุณตอบมานั้นมันทำไม มัน มันเป็นคำตอบที่ และมัน มัน มัน มันทำไม มันมัน มันผิดครับโอ้ยแต่ว่าถูกแค่หนึ่งตำแหน่งเท่านั้นตอนนี้คุณว่าอะไรถูกแล้ว
ถูกแล้วเหรอครับ ออสเตรเลียแล้วกันครับ
ถูกต้องครับออสเตรเลียเป็นอันดับสุดท้ายเข้าได้ หนึ่งร้อยแปดสิบสามประเทศฮะ นี่ขนาดอันดับสุดท้ายแล้วนะฮะคือคุณถ้าถือพาสปอร์ตออสเตรเลียคุณเดินเข้าไปหนึ่งร้อยแปดสิบสามประเทศโดยไม่ต้องขอวีซ่าเลยทีนี้เรามาดูอันดับหนึ่งให้คุณทายอันดับหนึ่งคิดดีๆ
เอ๊ะต้องไม่ใช่สองอันนี้ก็ สิงคโปร์เลยครับ
สิงคโปร์อะ
อันดับหนึ่งคือญี่ปุ่นครับ ไปบ่อยไหมฮะญี่ปุ่น
บ่อยมากเลยครับ
ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งในตัวเลือกทั้งหมดเลยฮะจำนวนประเทศที่สามารถเข้าได้โดยไม่ต้องขอวีซ่าเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดประเทศญี่ปุ่นนี่เป็นอันดับหนึ่งเลยนะฮะ อันดับที่สอง
อันดับที่สอง
คือ
สหรัฐป่ะครับ
สิงคโปร์ครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบประเทศครับ อันดับที่สามครับ
อันดับที่สามต้องเป็นสหรัฐแล้วล่ะครับ
เยอรมันครับ
ผิดตลอดทางครับ
เยอรมันครับ <laughs> จิ้มตาเลยหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าประเทศครับอันดับที่สี่สหรัฐอเมริกาเนี่ยครับหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ประเทศแล้วก็อันดับสุดท้ายออสเตรเลีย
ครับผม
โอ้โหน่าเสียดายเหลือเกิน
เสียดาย
สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ได้รายงานดัชนี Henley Passport โดยจัดอันดับพาสปอร์ตที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบ ซึ่งจะสามารถเดินทางไปต่างประเทศได้โดยไม่ต้องขอวีซ่าหรือขอรับการตรวจลงตราที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองได้เลย มาดูกันค่ะว่าพาสปอร์ตประเทศไหนทรงอิทธิพลกว่ากัน อันดับที่หนึ่งคือพาสปอร์ตญี่ปุ่นที่หากใครถือพาสปอร์ตประเทศนี้จะสามารถเดินทางไปต่างประเทศได้โดยไม่ต้องขอวีซ่าได้ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ประเทศค่ะอันดับรองลงมาคือพาสปอร์ตสิงคโปร์ที่เดินทางได้ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศโดยไม่ต้องขอวีซ่า อันดับที่สามเป็นของพาสปอร์ตเยอรมันที่เดินทางไปประเทศอื่นแบบไม่ต้องขอวีซ่าได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ประเทศ เช่นเดียวกับพาสปอร์ตเกาหลีใต้ค่ะ อันดับที่สี่คือพาสปอร์ตสหรัฐอเมริกาที่เดินทางได้ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ประเทศโดยไม่ต้องขอวีซ่าเหมือนกับพาสปอร์ตของสหราชอาณาจักร นอร์เวย์ กรีกและเบลเยียมค่ะ อันดับสุดท้ายคือพาสปอร์ตของออสเตรเลียที่หากคนถือพาสปอร์ตประเทศนี้จะเดินทางไปได้ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ประเทศแบบไม่ต้องขอวีซ่า เช่นเดียวกับพาสปอร์ตนิวซีแลนด์ มอลตา และแคนาดาค่ะ ส่วนพาสปอร์ตแบบธรรมดาของประเทศไทยนั้นสามารถเดินทางไปได้แบบไม่ต้องขอวีซ่าทั้งหมด สามสิบสอง ประเทศ แต่ละประเทศก็มีเงื่อนไขระยะเวลาและก็การพำนักต่างกันไปนะคะ อย่าลืมศึกษาให้ดีด้วยนะคะ
ทีนี้เราจะมาดูกันครับว่ากุญแจที่ติ๊กกับตุลเลือกนะเป็นของ Mitsubishi Pajero Sport หรือเปล่า มา ขอให้ใช่เถอะ ขอให้ใช่เถอะ และมันเป็นกุญแจของ Mitsubishi รุ่น รุ่น ปั๊บเข้าไป โอ้โห มันเป็นของ Mitsubishi Pajero Sport นะฮะ
โอ้โห
แค่คุณตอบถูกนะ น่าเสียดายมาก น่าเสียดายจริงๆอ่ะกดให้ดูอีกที
โอ้โห
นี่เนี่ยอ่ะให้ดูอีกสักทีนี่แน่โอ้โห
เจ็บ เจ็บเจี๊ยบ
บ้าบอเป็นไงความรู้สึกที่ได้มาร่วมสนุกกับเราครับติ๊กกับตุล
สนุกมากเลยครับ
ฮะ
สนุกมากครับ
โอเค
แต่มาเจอนานี่เป็นเกียรติมากเลยครับครับผมครับ
แต่อย่างน้อยพวกคุณก็มาไกลนะฮะ โอเคอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าช่วง พักผ่อน
ครับผม
เป็นช่วงเก็บตัวอยู่บ้านนะฮะ
ครับผมครับ
หยุดเชื้อเพื่อชาติอยู่บ้านกันเพลกาวก็ไม่ได้อยู่บ้านเฉยๆก็เตรียมงานสำหรับการฉลองสิบหก
อ่าใช่แล้วครับ ใช่ครับใช่ครับ
ปี
ใช่ครับ
Feel Friend
Feel Friend
ย้ำอีกทีครับโปรเจกต์นี้เราจะได้ติดตามกันในช่วงที่เราอยู่บ้านเราจะได้ดูอะไรฟังอะไรกันเชิญครับ
ได้ครับก็อย่างที่บอกไว้นะฮะคือจะจะมีทั้งเพลงใหม่แล้วก็มีทั้งเพลงเก่าที่นำมา recover ใหม่กับเพื่อนๆนะฮะทั้งหมดเลยแล้วก็
ครับ ครับ
เราจะจริงๆใน plan เนี่ยก็ยังมีเพลงแล้วก็ที่เราทำเสร็จเอาไว้แล้วด้วยครับก็น่าจะได้ฟังกันอีกต่อจากนี้เร็วๆนี้ด้วยครับ
ครับ ครับ
ครับก็ติดตามได้เลยครับ
สิบหกปีของวงดนตรีวงหนึ่งถือว่ายาวนาน
ยาวมากเลยครับ
และเพลงกาวก็อยู่ในใจของแฟนๆเสมอนะฮะอ่ะถือว่าปีนี้อาจจะติดขัดนิดหน่อย
ครับผม
สถานการณ์ดีขึ้นเชื่อว่าช่วงปลายปีเราจะได้สนุกสนานกับคอนเสิร์ตของพวกคุณนะฮะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
โอเคขอบคุณที่มาร่วมสนุกนะคร
ขอบคุณมากครัับขอบคุณมากครับ
บ และแน่นอนคุณผู้ชมครับรถยนต์มิตซูบิชิทั้งห้าคันของผมยังอยู่ครบนะครับ ต้อนรับตาลกับใยบัวด้วย
ใช่ค่ะ จริง ๆ แล้วหนูขนมตาลค่ะ
ขนมตาล
ใช่
อ๋อขนมตาลกับใยบัว
คนส่วนส่วนใหญ่ค่ะจะจะคิดว่าเป็นแฝดกัน เพราะว่าแบบหน้าอาจอาจจะอายุใกล้เคียงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันใช่หรอ
ตาลเหมือนอาจจะดูเด็กนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อฮะเปิดโอกาสให้พี่น้องตบกันได้ก่อนนะฮะ คำถามก็คือว่าสายการบินไหนเริ่มบินก่อนกัน
เริ่มบินยังไงวะ
ก็คือก่อตั้งนั่นแหละครับเริ่มต้นมีในไทยก่อนกัน
ครั้งหนึ่งในชีวิต
นี่คุณเป็นคนจังหวัดไหนฮะ
พัทลุงค่ะ
พัทลุง
เป็นจังหวัดที่ไม่มีสนามบิน
ไม่มีสนามบิน
สบายละ
ไลออนแอร์กับไทยสมายสลับกันค่ะ
คุณใช้ไปห้าวินาทีแล้วครับ
หลังสุดแหละเฮ้ยไม่ใช่สิ แล้วก็นกแอร์แทนบางกอกแอร์เวย์ค่ะ
เหลือยี่สิบวินาทีครับ
ไทยแอร์เอเชียไทยสมายอะไรวะเนี่ยโอ้ยไม่รู้เลย
บางกอกแอร์เวย์น่าจะ
ที่พัทลุงเนี่ยธุรกิจการบินเดียวที่มีน่าจะบิณฑบาตนะฮะ เดินกันจีวรปลิวเลยทีเดียวอ้าวแล้วที่คุณตอบมานั้นมันทำไม
อ่ะต้องถูกแล้ว
มันทำไม มันถูกไหมมันทำไม
GOBANANAS.